思维有效，人生美好。世间一切皆有心生，心乐观，所有美好都在路上。做事时，以积极心态应对，山不过来，我自过去。事做完，用随缘心态看待，一任清风送白云。用正思维吸引正能量，把每一天活得热气腾腾，乐观积极，必定风生水起。正思维，正能量，好运自来。好运求之不得，但能用思维转化出来。有正思维，即使身处困境，也能拥抱挑战；即使身陷黑暗，依然有前行的力量。思维能引导能量，福从善念起，德从行道来。以正思维引正能量，让一生不遗憾。思维的调整就是对命运的调整。《道德经》第十一章中有三句箴言，揭示了坐忘人生、改变命运的规律。现在，我们一起走进其中。第一句箴言：三十伏共一股，当其无有车之用。车轮能转，鼓是关键。鼓上的空将三十伏合为一体，鼓中的无又给了车节转动的空间，使两轮协同，这才让车辆能行以大道。对我们而言，鼓就像人心，面对纷繁万象，要用简单来应对；感悟无形大道，要用虚静去连接。鼓为车之魂，心为命之门。不是命运在显人，而是心在显命运。
第二句真言：三指以为器，当其无，有器之用；着护有以为事，当其无，有事之用。和泥制作陶器也好，盖房开筑门窗也罢，都是因为无的显现，才让他们能使用。生命是有无相生的，但无的力量要在锤炼中练柔韧，才能长养；要在主动中破固着，才能打破自我的小房子，走向广阔的大天地。生命是神器，心中争什么，就展现什么状态。修心是万法之本。第三句真言：故有之以为利，无之以为用。一切有形背后，必有无形做支撑。一切硬件的使用，都需软件来驾驭。同样，无形要显化功效，也要建筑有形。理念和理想的实现，也得脚踏实地走出来。人生中，有无要两手一起抓，悟道也得有无两边齐步走。所以外练能力，以事立心；内调思维，以德进道。恩顿好心，做好手头事，静则福自来，无我大自在。岁月以相同的方式流着，人以不同的方式活着。人生一路，命运的样子由心来定，把自己活成一束光，对自己觉知改进，对他人真诚善良。好的状态本身就是一种能量，会吸引滋养生命的缘法。因缘成熟时，硕果自给。用正思维吸引正能量，能坐忘人生。亲爱的朋友，愿我们起正念，涤心诚，步履从容增福慧。祝大家护心灯，明前路，岁月逍遥得自在。
จากคำอำนวยพรของอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว ท่านได้บอกพวกเราว่า การใช้ความคิดเชิงบวก เพื่อดึงดูดพลังบวก จะสามารถยกระดับชีวิตสู่ความรุ่งโรจน์ชัชวาล ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดจากความคิดและจิตภายใน หากมองโลกในแง่ดี สิ่งดีๆทั้งหมดก็จะรออยู่ข้างหน้าเรา ใช้ความคิดที่ดี ความคิดเชิงบวก เพื่อดึงดูดพลังงานที่ดี พลังงานเชิงบวก มองโลกในแง่ดี ความคิดเชิงบวกจะนำเราไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน โชคลาภไม่ใช่สิ่งที่เราร้องขอ แต่เป็นสิ่งที่เราบ่มเพาะผ่านความคิดของเรา แม้ในความมืดมน เราก็ยังมีพลังที่ดีที่จะก้าวไปข้างหน้า ความคิดที่ดีจะนำทางพลังงานที่ดี พรล้วนเกิดจากความคิดที่ดีและคุณธรรมจากการทำความดี ใช้ความคิดเชิงบวก ดึงดูดพลังบวก เราจะใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จ ไม่มีความเสียใจ การปรับทัศนคติของเรา คือการปรับโชคชะตาของเรา หลักธรรมจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สิบเอ็ด เผยให้เห็นหลักการของการยกระดับชีวิต และการเปลี่ยนแปลงโชคชะตา หลักธรรมข้อที่หนึ่ง ซี่ดุมล้อล้อมแกนรถ เพราะกลางแกนว่างเปล่า รถจึงแล่นได้ ดุมล้อก็เปรียบเสมือนหัวใจของมนุษย์ เมื่อเผชิญกับความซับซ้อนมากมาย เราต้องเข้าถึงมันด้วยความเรียบง่าย เพื่อเข้าใจหนทางอันยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็น เราต้องเชื่อมต่อกับความว่างเปล่าและความสงบ ดุมล้อคือจิตวิญญาณของภาชนะ และหัวใจก็คือประตูสู่โชคชะตา ไม่ใช่โชคชะตาที่เลือกเรา แต่หัวใจเรา หรือจิตเรา เป็นผู้ที่เลือกโชคชะตาของเราเอง หลักธรรมข้อที่สอง เคล้าดินปั้นภาชนะ เนื่องจากมีที่ว่างจึงใช้ประโยชน์ได้ สร้างบ้านเจาะประตูหน้าต่าง ด้วยบ้านมีที่ว่าง จึงใช้ประโยชน์ได้ ความว่างเปล่า ที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นใช้งานได้ ก็คือการสำแดงของความว่างเปล่า พลังของการไม่มี สามารถบ่มเพาะได้ด้วยการฝึกฝนและการปรับแต่ง ให้พวกเราหลุดพ้นจากบ้านหลังเล็กๆของตนเอง และออกไปสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ ชีวิตคือเครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่อยู่ในใจเราจะปรากฏออกมาในรูปแบบนั้นๆ การฝึกจิตก็คือรากฐานของสรรพสิ่ง หลักธรรมข้อที่สาม มีอำนวยความสะดวก ไม่มีก่อบทบาทนั่นเอง เบื้องหลังของสิ่งที่จับต้องได้ทั้งหมด ต้องมีสิ่งรองรับที่เรามองไม่เห็น ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงาน สิ่งที่จับต้องไม่ได้จะประจักษ์ชัดถึงประสิทธิภาพนั้น จำเป็นต้องอาศัยสิ่งที่จับต้องได้ เราต้องฝึกฝนภายนอกเพื่อขัดเกลาจิตภายใน และต้องปรับจิตภายในให้เข้าสู่คุณธรรม ขอให้ตั้งจิตให้มั่นคง ทำงานให้ดี ปฏิบัติตามความรับผิดชอบ แล้วพรอันประเสริฐก็จะตามมาเอง การเสียสละจะนำมาซึ่งอิสรภาพอันยิ่งใหญ่ แต่ละคนล้วนดำเนินชีวิตที่ต่างกัน ตลอดชีวิต โชคชะตาจะถูกกำหนดด้วยใจของเราเอง สภาวะจิตที่ดีหรือเชิงบวก คือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่จะดึงดูดสภาวะที่หล่อเลี้ยงชีวิต เมื่อสภาวะเหล่านั้นสุกงอม ผลลัพธ์อันดีงามจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ การดึงดูดพลังบวก ด้วยความคิดบวก หรือความคิดที่ดี สามารถยกระดับชีวิตของเราได้ มิตรสหายที่รักทั้งหลาย สายลมจากแสงสีทอง ของเดือนกันยายนพัดผ่านไป โลกจะสว่างสดใส ให้เห็นถึงจิตภายในตน ให้เราทุกคนตั้งจิตปลูกฝังความคิดเชิงบวก เพื่อชำระล้างจิตใจให้ผ่องใส ก้าวเดินอย่างราบรื่น เพิ่มพูนพรและปัญญา ให้ทุกท่านปกป้องและรักษาแสงสว่างของดวงประทีปในจิตตน ส่องสว่างภายใน ส่องสว่างนำทาง สู่ความไร้กังวล เบิกบาน สงบเย็น และอิสระเสรี อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด